ผัดกะเพราหมูกรอบ
กรอบอีกกรอบ
ผัดกะเพราหมูกรอบ
Hello good morning ค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วกับภารกิจห้ามสั่งอาหาร เจ็ด วัน ถูกด้านตัว เจ็ด วันที่แล้วเนี่ยพีทเนี่ยใช้เงินค่าอาหารไปทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง ปอนด์ดิฉันคิดว่ามันเกินไปมากๆ เพราะฉะนั้นทุกคนเรากลับเข้าสู่ภารกิจ challenge นี้กัน เดี๋ยวพอครบ เจ็ด วันคราวนี้เนี่ยจะมาเทียบค่าใช้จ่ายกับอาทิตย์ที่แล้วด้วยนะคะ ขี้หมูขี้หมาก็ต้องประหยัดเงินบ้างวะมั้งผ่านมาเนี่ยถ้าใครสังเกตพีทเนี่ยจะทำเฉพาะเมนูที่เป็นของพีทเองนะคะ แล้วก็สตีเว่นเนี่ยก็ยังสั่งอาหารกินอยู่เรื่อยๆ หรือไม่ก็สั่งอาหารกินอยู่เรื่อยๆ คราวนี้เนี่ยเราจะเพิ่มระดับความยากพีทเนี่ยจะต้องทำเมนูให้สตีเว่นทานได้ด้วย แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า เจ็ด วันนี้จะมีเมนูอะไรบ้างแล้วเราประหยัดเงินไปเท่าไหร่ค่ะ เมนู day หนึ่งนะคะ อาจจะขอเปิดด้วยเมนูที่ยิ่งใหญ่ก็ท้าทายอำนาจมืดตัวเองนิดนึงนะคะ มีน้องที่เป็น subscriber นะคะ ซื้อผงปรุงรสน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือมาให้ จะมาทำก๋วยเตี๋ยวเรือกัน อยู่ๆหน้าตาครัวฉันก็เหมือนครัวของคนที่ทำอาหารยังเป็นประจำนะคะ มาจากไหนก่อน เต้าหู้ที่จะหั่นแล้วก็เอาเข้าไปทำเป็นเต้าหู้กรอบนะคะ อย่าเพิ่งสาปฉันดิฉันรู้ว่าจริงๆแล้วในก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยปกติเขาจะไม่ได้ใส่แบบเต้าหู้ทอดหรืออะไรแต่ว่า อยากกินอะ <laughs> มีอันนี้ทุกคนตับชีวิตนี้ไม่เคยสัมผัสและไม่เคยทำมาก่อน โอ้เรามีสิ่งนี้ด้วยทุกคน พริกน้ำส้มดองจะแม่แม่ กินก๋วยเตี๋ยวเรือเราต้องมีพริกน้ำส้มดองไงเมื่อวานเนี่ยก็เลยออกไปตัดพริกจากหน้าบ้านนะคะ ที่ไปซื้อมาจากตลาดต้นไม้ครั้งที่แล้วเนี่ยเอามาทำพริกน้ำส้มดองเองจ้า เอาพริกทั้งหมดเนี่ยคั่วนะคะกับข่าแล้วก็กระเทียม เสร็จแล้วพริกเอามาปั่นแล้วก็ใส่กับน้ำส้มสายชูแล้วก็หมักเอาไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืนได้ออกมาเป็นสิ่งนี้ทุกคนก็ไม่รู้จะรสชาติเป็นยังไงนะ นอกจากพริกน้ำส้มที่เตรียมเอาไว้นะคะ เมื่อวานพีชก็หมักหมูเตรียมเอาไว้ด้วยนะจ๊ะก็ไปซื้อหมูสันนอกมานะคะ ทุกคนและเมื่อดิฉันกำลังจะลงมือตัดสับผักก็ค้นพบว่า เขียงของดิฉันนั้นกำลังถูกล้าง อยู่ใน ที่ล้างจานคุณพ่อบ้านก็คือเป็นห่วงไงกลัวจะตื่นมาทำกับข้าวให้ด้วยครัวรกๆก็เลยเออทำความสะอาดครัวให้เจ้าแม่กรรไกรต้องกลับมาเฉิดฉายอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะรอดไหม พี่ว่าพี่จะเริ่มจากเต้าหู้ก่อนถั่วทอดเต้าหู้ทอดจ้าถุงละห้าบาทมาจ้า กระชอนล้างผักฉันก็ล้างอยู่ในเครื่องล้างจานนะเพราะฉะนั้นฉันจะต้องใช้เตานึ่งเหรอเขาเรียกอะไรนะซึ้ง <laughs> ซึ้งเลย เออพี่ว่าพี่ตัดสินใจแล้วว่าพี่จะใช้ผักบุ้งทั้งหมดเลยเพราะว่าถ้าไม่ใช้เขาวันนี้เขาอาจจะไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้ว เต้าหู้ทอดของผมกลิ่นดูไม่ไหม้ไม่ไหม้ที่แปลว่าไหม้ไม่ใช่ว่าไม่ไหม้ อืมไม่รู้จะออกมาเป็นเส้นหมี่ไหมอะพยายามเลือกอันที่หน้าตาดูเป็นเส้นหมี่อะปรากฏว่าลวกออกมาเป็นวุ้นเส้น หรือเปล่าเธอคือเส้นหมี่หรือ คือมันเป็นทั้งขาวทั้งใสอ่ามันมันทั้ง <laughs> มันลงไปในน้ำแล้วมันดูใสแต่พอขึ้นมาจากน้ำมันก็ดูขาวอะแม่คุณใช้กรรไกรได้แต่ว่าแบบ awkward มากเพราะว่าต้องใช้มือซ้ายคีบ surgeon หรือเปล่าฉันกำลังซ้อมเป็นหมอผ่าตัดหรือเปล่าคะตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วมื้อแรกของเรา What the <laughs> อันนี้คือเสื้อของเพื่อนสนิทนางที่นางเพิ่งไปแบบปาร์ตี้สละโสดกันมานะคะ
Uh, this one right here.
Boat noodle was supposed to be
It's like boat noodles.
พูดอีกทีสิจ๊ะ
It's like boat noodles.
ก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไม่มีเขียงไม่มีมีดไม่มีอะไรเลยสติก็ไม่มีนะคะอะไรก็ตามนะคะทุกคนภารกิจมัดใจสามี No Delivery Challenge รอบนี้เราสนับสนุนโดย
Jabba!
ชัมบาน้ำผลไม้แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดื่มได้ทุกเจน enjoy ทุกรสชาตินะคะ เพราะว่าอยู่มากว่า ยี่สิบ ปี ถ้าพูดชื่อชบาไม่น่าจะมีใครไม่รู้จัก ตอนนี้เขาปรับโฉมใหม่ดูพรีเมียมมากเวอร์นะครับ
That's like Thai orange juice, isn't it?
Yeah เจ็ดวันเจ็ดรสไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาสุ่มกาชาดูกันว่าพรุ่งนี้เราจะเป็นรสอะไรนะจ๊ะ
It's very refreshing.
Yeah it is ไม่ได้ดื่มน้ำส้มรสไทยๆอย่างนี้มานานมาก ดีเนาะ ใส่กากหมูแล้วคือใช่เลยสตีเฟนก็คือกินไม่พูดไม่จา
But it's just the tofu I'm not too sure of.
อ้าว
Um, I might have burned it a little.
ก็คือจริงๆแล้วทำไม่
It tastes very like the same as boat noodle, you know?
อุ้ย Am I good then?
We said he did it from a packaging.
Did you not see the whole process I need to go through to actually bring the flavor out of จบเลย
<laughs> What was the process?
Chop everything.
เก่งมาก
ปกติเวลาไปร้านก็จะแบบใส่โบ้มๆไงอันนี้ก็คือใส่แบบไม่ชิมก่อนเลยบ้านะใครเขาชิม ดี นางพัฒนา กัดโดนตรงกระเทียม เราไปดูกันว่าเมนูวันพรุ่งนี้จะเป็นอะไร Cheers ฮัลโหลทุกคน วันนี้งานยุ่งมาก snack ขนมทั้งวันกว่าจะได้ทำอาหารเนี่ยก็พระอาทิตย์เกือบตกดินแล้วนะจ๊ะ ขอเป็นเมนูอะไรง่ายๆ คือเนื่องจากว่าเรามี ผักชีฝรั่งที่อาจจะหน้าตาดูเศร้าไปบ้างนะคะ แต่ว่าน้องยังมีชีวิตอยู่ เดี๋ยวน่าจะเอามาทำลาบละกัน แล้วก็ทานกับผักสดอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆ ง่ายๆใจจริงอะพี่ได้อยากกินลาบแซลมอนมาพี่ไปซื้อไอ้ตัวนี้มา smoke salmon texture ดิบๆ แต่ก็มีความกึ่งกึ่งสุกเพราะว่า smoke มาแล้ว ให้เขาแบบสุกด้วยน้ำมะนงน้ำมะนาวอะไรของเราอีก แต่เนื่องจากว่าอะไร challenge นี้ต้องทำกับข้าวให้สามีด้วย สามีอาจจะไม่ get ความลาบมาเจอกับแซลมอนดิบเลยจะต้องมีหมูสับมาให้นางด้วย มีผักใบเขียว อันนี้เขาเรียก little gem อะไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรผัก ผัก mini courgette นะคะ เอามาแทนแตงกวาเด้อหรอ radish ซึ่งฝรั่งเนี่ยเขาจะฝานบางๆ แล้วไปกินกับสลัดอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันน่าจะให้ texture ที่มันแบบ cut through light light refresh refresh ดีนะคะ ลาบเนี่ยใช้เวลาทำอยู่ ห้า นาที อีก สาม ชั่วโมงก็คือใช้เวลาในการแกะหอมนะคะ อือหือน้ำปลาร้านิดนึง <gasps> เยอะเกิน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  โอ้ Oh my god, that takes so much effort. น้ำฝรั่งสีชมพูผสมน้ำองุ่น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 
Pink guava.
I love it.
Just eat it like this.
Yeah, you know ลาบนี่
I know.
แล้วเรามาดูกันว่าเมนูต่อไปจะเป็นยังไง แต่ขอบอกเลยว่าจะไม่ complicate ให้เท่านี้แล้ว มั้งปวดหลังมาก oh my god ฮัลโหลครับทุกคน day สามนะคะ มื้อกลางวันพิดขอเอาก๋วยเตี๋ยวเรือค้างไว้ตั้งแต่วันแรกนะคะ เอามาอุ่นทานให้หมดหมด เดี๋ยวมาดูกันว่าเมนูเย็นนี้จะเป็นอะไร ออกมาเดินยืดเส้นยืดสายสักนิดนึง แล้วก็มา pick up ของตรงแถวๆบ้านเนี่ยแหละทุกคนไม่ไกลนะคะ แล้วก็ไม่ได้มาคนเดียว มีเพื่อนมาด้วยนะจ๊ะ ไปไหนมาไหนเดินไปคนเดียวไม่เหงาเลย เพราะว่าพาน้องไปเป็นเพื่อนตลอด ค่ะ
The team was rerunning just the next week, just with that additional kind of description columns added, date of where that's up to. Okay.
พริกจากสวน
Pumpkin, are you ready for dinner? Are you ready for dinner?
คุณพ่อบ้านคะทานข้าวค่ะ
Any of the paracetamol.
แจ๊ค
Not like any of the million toys that we spent like loads of money on.
Thanks for letting me know. เรียบร้อยค่ะตับผัดดอกกุ้ยช่ายนะคะ
There's something crispy in there.
Nothing crispy, it's the rice.
Oh.
<laughs> The rice is dry for some reason. Like I think I might have messed up with the setting for the rice. ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไงหุงข้าวสวยได้ข้าวสวยบวกข้าวคั่ว
Hmm.
น้ำมะม่วงผสมน้ำองุ่นนะคะวันนี้
Oh, I need to shake it.
หน้าเป็นไร ดีนะ ตัดคาวกับแบบผัดตับเอยใดเอยก็ refreshing อยู่ Tomorrow is another rice dish but I'll make it up I'll make it up ขอแก้ตัวใหม่ พรุ่งนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเมนูข้าวพรุ่งนี้เป็นอะไร นี่คิดออกละ
Thank you very much.
Hello good morning ทุกคนนะคะ Day four กันแล้วนะ เมนูวันนี้กระเพราหมูกรอบ ไว้เข้าวงการหม้อทอดไร้น้ำมันเมื่อไหร่แล้วจะมาทำหมูกรอบเองนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือซื้อมานะคะจากซูเปอร์ มาครับจังหวะวัดใจว่าข้าวสวยดิฉันวันนี้นั้นจะ อืม เนี่ยมันต้องอย่างนี้ มาค่ะทุกคน
ผัดกะเพราหมูกรอบ
หมูกรอบ
หมูกรอบ
กรอบอีกกรอบ
ผัดกะเพราหมูกรอบ
น้ำมะพร้าว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ not from concentrate
Yeah, it's nice.
มันมีความหอมๆมันๆบางอย่าง ที่มันไม่เหมือนน้ำมะพร้าวที่อังกฤษอะทุกคน สมมงแล้วที่ได้รางวัลมาเด้อ อิ่มน้ำมะพร้าวก่อนแล้ว Let's try the food before you get full from the coconut water. อร่อยจริง
Cheese.
Good afternoon ค่ะทุกคน Day ที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะคะ ช่วงเช้าตื่นมาแต่เช้าทำงานก็คือหิวมาก เมนูนี้เนี่ยพีชจะทำข้าวผัดนะคะ จริงๆอะอยากทำข้าวผัดไข่มาสักพักแล้วพีชไปเจอสิ่งนี้ทุกคนมันเป็นไส้กรอกญี่ปุ่น เข้าใจว่าเป็นยี่ห้อที่พีชอะไปกินตอน ยังไงนะคะ ยังไงนะคะหนูลูก คุณแม่มองไม่เห็นกล้องเลยค่ะ ไปเห็นที่ร้านปิ้งย่างในลอนดอนนะคะ ก็คือรู้สึกว่า อุ๊ยไส้กรอกญี่ปุ่นมันอร่อยจังเลยนะคะ ก็เลยลองไปซื้อมา เดี๋ยวมาดูกันข้าวผัดไข่ใส่ไส้กรอกจ้า อะไรคะโอ้มันดื้อจังโอ้มันดื้อจังฮึ บาย <laughs> ตอนนี้นะคะบอกเลยว่ากลิ่นในครัวเนี่ย เหมือนอยู่ Dream World นะคะเด็กสมัยนี้ยังรู้จัก Dream World ไหมนะ ได้น้ำตานะคะตอนนี้ Spring onion หรือที่ไทยที่เรียกว่าต้นหอมเนี่ยที่กลิ่นมันใหญ่มาก ว่าสิ่งที่พอจะแทนกันได้เนี่ยจริงๆก็คือใช้ chive ทุกคนเขาก็จะมีกลิ่นที่แบบคล้ายๆ อร่อยเลยไปคดข้าวกินกับไส้กรอกเฉยๆพอแล้วมื้อนี้ไม่ผัดละค่ะเขาบอกข้าวผัด เบล ต้องฟังเสียงตอนกัดไส้กรอก ไส้กรอกที่ดีคือไส้กรอกที่กัดปุ๊บหนังกรอบแบบ อย่างเงี้ยพอแล้วสิไม่ไม่ต้องกินแล้วข้าวผัดอ่ะ <laughs> เมื่อวานอะตอนทำผัดกระเพราเนี่ยพี่ก็หุงข้าวเผื่อเอาไว้เลยนะคะ แล้วก็ข้ามคืนเอาไว้ให้เป็นข้าวเย็น ข้าวเย็นที่ไม่ใช่ดินเนอร์แต่คือข้าวที่เย็นใช้มือขยี้ข้าวที่มันเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยให้แหลก น้ำมันทอดไข่ดาวหนึ่งจึ๊กเมื่อวานพี่จะเอาน้ำมันที่ทอดไข่เมื่อวานที่เหลืออยู่เนี่ยแหละมาใช้ให้หมด แน่มีสะบัดกระทะ อืม ผักชีหนึ่งอันก็คือเป็น aesthetic นะคะ ของจริงก็คือยังไงคะ ใส่ลงไปค่ะ ได้อีกเวอร์ข้าวผัด
Fried rice.
Ah, you know Thai.
Cow is rice.
I taught you well.
Is actually cow pad Thai.
Ah, yes. What the hell? ทุกคนไม่ได้เตรียม อยู่ๆก็เก่งภาษาไทยขึ้นมา น้ำพีชบวกน้ำมะม่วงผสมเนื้อพีชนะคะ I like it.
Tastes exactly like drinking a peach.
Which peach do you prefer?
<laughs> I missed. I missed by accident.
อ้าว
Yo.
Good morning day หกค่ะทุกคน เช้านี้ตื่นมาก็มีคลาสตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เสร็จแล้วตอนนี้ก็กลางวันพอดี มาทำกับข้าวของวันนี้กันดีกว่า So the menu today is the menu that you requested.
Ow! Requested Japanese curry, please.
คอเกร็งมากไม่ไหวแล้ว Can you push me back?
Thank you. What?
Can you push me back? ไอ้กลับไปท่าไม่ใช่ท่านี้อีบ้าน้ำเกลือช่วยด้วยช่วยแม่ด้วย เนื่องจากว่าวันนี้ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ จริงๆ week นี้ทั้ง week แหละค่อนข้างเหนื่อยเพราะว่างานก็เยอะมากเนาะแล้วก็ทำกับข้าวด้วยใช่ไหมวันนี้ก็เลยขอ hack ง่ายๆนิดนึงแบบสำเร็จมาแล้วนะคะเขามี vegetable บางอย่างมาแล้วด้วยเนี่ยเท่าที่จับดู เดี๋ยวพีน่าจะผัดหมูใส่เพิ่มเข้าไป พีน่ามีเนื้อหมูในส่วนที่ยังเหลืออยู่จากตอนก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็ไปซื้อหมูสไลด์ตัวนี้มานะคะ เป็นหมูชาบู ไม่เคยทำแบบนี้เหมือนกัน เพราะงั้นก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะ รู้สึกว่าผักขมได้ดีนะแต่ปิดเตาไปแล้วนะ แต่ผักขมมันเป็นอะไรที่แบบสลดง่ายอะผักขมสลดสิจะเล่นทุกรอบ ก็เหมือนผัดหมูพริกเกลือนะทุกคน ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ไงทุกคน ใครที่เป็นสายโคโค่อิจิบัญญาต้องเข้าใจ ว่าเราอ่ะไปกินผักดองเขาทั้งนั้นแหละ โคโค่ก็คือแกงกะหรี่จานละสามร้อยผักดองกินไปแล้ว สามพัน ทาดา ได้อยู่มะ อันนี้เป็นภาพเพื่อการโฆษณา อันนี้คือของจริง น้ำแอปเปิลข้างๆก็คือกินต่อไม่รอแล้วนะเวอร์ เป็นรสชาติน้ำแอปเปิลที่คุณเคย try the apple juice.
Very appley, isn't it?
Yeah.
Cheers. Ah, love it.
อร่อยเลย Good morning ทุกคนนะคะ วันสุดท้ายของ Challenge กันแล้วนะจ๊ะ วันนี้เนี่ยถึงคิวนัดที่พีจะออกไปฉีดวัคซีน jab ที่สองหุงข้าวทิ้งเอาไว้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะแบบต้มผัดแกงทอดอะไรแบบง่ายๆเร็วๆมั้ง
A few moments later.
ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเข้าไปตอนเที่ยง สิบ นาทีออกมาตอนเที่ยงครึ่ง ยี่สิบ นาที ทุกอย่างไประบบระเบียบบริการดีเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือรอบนี้เนี่ยพิมไม่นอนแล้วแป๊กเดียวจบใช่ไหมก็เลยคิดว่ารอบนี้น่าจะไหว พี่พยาบาลเนี่ยก็เลยอ่ะไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าจะนั่งฉีดเนี่ยเดี๋ยวเขานั่งแล้วคุยเป็นเพื่อน มาไกลไหมเดินทางมายังไงโปรมากทุกคนดูรู้เลยว่าก็คือชวนคนที่มาฉีดเนี่ยคุยบ่อยแน่ๆถามไม่เกินสี่คำถามทุกอย่างจบแป๊กใดๆก็ตามก็คือเรียบร้อยแล้ว fully vaccinated ฟรีรวดเร็วตั้งแต่ต้นจนจบ เดี๋ยวไปทำกับข้าวกัน เมนูวันนี้คือกระเพราเห็ดจ้า
กะเพราเห็ด It's quite nice กะเพรา
เดี๋ยวอืมเกิดอะไรขึ้น
Yeah.
ฮะ
A little bit achy.
It was me doing jab, not you. ปวดแขนแทนเมียเหรอ น้ำลิ้นจี่ค่ะ fruit flavor ที่พี่ชอบที่สุดนะคะ พี่ก็เลย save มันไว้เป็นวันสุดท้าย หอมมาก อย่างสตีเว่นเนี่ย ปกติก็คือติดน้ำหวานน้ำผลไม้มาก ดีที่ของชบาความหวานของนางเนี่ยมาจากผลไม้คุณภาพแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่มีเติมน้ำตาล ไม่แต่งกลิ่นแต่งสีแต่งแสง
Other than at your house like once, probably I've like never eaten lychee though, so like for me this flavor is like quite
Odd.
Yeah.
สรุปผลประกอบการของเรานะคะคิดคำนวณคร่าวๆแล้วเรา save ไปอย่างน้อยๆเนี่ยครึ่งหนึ่งค่าใช้จ่ายหายไปเลยครึ่งหนึ่งจากการทำกับข้าวเอง อันนี้เป็นการทำกับข้าวที่แบบ ingredient หลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างราคาสูงแล้วนะ เพราะว่าเราทำอาหาร Asian ค่อนข้างเยอะนะคะ หลายๆ ingredient เนี่ยพี่ใช้ไม่หมดด้วย แล้วก็ยังสามารถเอาไปใช้ต่อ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 เอาจริงในเจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากประหยัดเงินแล้วไม่ได้โหยอะไรเป็นพิเศษแล้วก็ไม่ได้รู้สึกขาดอะไรเป็นพิเศษไม่เหมือนตอนครั้งแรกที่เราทำมันจะมีบางวันที่พี่รู้สึกว่าเอ้ยเราขาดวิตามินหรือเปล่าขาดน้ำตาลหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือรู้สึกว่ามันแบบกลมกล่อมมาก เวลาที่มีน้ำผลไม้ชบามา pair กับ meal นะคะ อันนี้พูดจริงๆไม่ได้อวยเพราะว่าเป็นสปอนเซอร์หรืออะไรนะ แต่ว่ารู้สึกแบบนี้จริงๆเจ็ดวันเจ็ดรสสตีเวนชอบรสไหนมากที่สุด
I'm gonna say apple or orange.
ของพีทให้น้ำกัววากับ peach
Ooh.
<laughs> That's it for today นะคะทุกคนขอบคุณที่ติดตามกันมาใน challenge นี้ ดูในคลิปเนี่ยมันเหมือนจะง่าย แต่ว่าพอในชีวิตจริงเนี่ยมันแอบยากๆเหมือนกัน แต่ว่าทุกๆครั้งที่ทำ challenge นี้จบอะพี่จะรู้สึกดีขึ้นกับตัวเองทุกครั้งอะเพราะงั้นก็ค่อนข้างแนะนำให้ทุกคนลอง นอกจากจะลดขยะที่มาจากการ delivery แล้วเนี่ยยังประหยัดเงินด้วยนะจ๊ะ หลายคนบอกว่าอยากจะดู สามสิบ วัน เดี๋ยวมาลุ้นกัน ก็ติดตามกันไว้ได้วันนี้ไปก่อนแล้วนะบาย